ต้านอยู่มันจะอ่อนแรง รับให้ นะโซน ครั้งนี้ที่เจ็บใช่ไหม
ใช่ครู
อันนั้นอัดปัง อ่ะถอยนะตอนนี้กล้วยลงต่ำมากถ้ากล้วยลงต่ำมากครูจะไม่ยืนครูจะนั่งอ่าเห็นไหมครูก็จะพามาให้อยู่ในมุมที่ครูต้องการได้ตอนนี้พอเราหันมาทางนี้ครูจะกดข้อศอกเห็นไหมมันมีช่องว่างอยู่ครูจะกดตรงนี้ดัน ดัน นะดันอย่างนี้ ไม่ได้กดอย่างนี้นะครูจะหมุนมือ เห็นไหมให้มันชิดกับตัวครูตอนนี้ตัวเราทับขาครูใช่ไหมครูก็เอาออกอ่า เราก็นอนสบายขึ้น เห็นไหมแต่มันตึง
อ๋อ ใช่ครู
อ่ามันตึงแค่นั้นอ่าเดี๋ยวครูไปต่อให้จบ หายใจเข้า หายใจเข้าอ่าเข้าแล้วออก
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวครูจะโยกไปข้างหน้าให้เจ็บ
โอ้ย
เห็นไหม